จ้าวันนี้จะมาซื้อกระเป๋าในแอป Shopgenix นะคะ เข้าไปนะคะ ดูไว้แล้วนะคะ กดรูปบ้านข้างล่างนะคะช็อปในแอป Shopgenix ได้เงินคืนนะคะ แล้วก็กด Lazada นะคะ เห็นปะคะ กด Continue to App ใหม่ทุกครั้งก่อนเอาของใส่ตะกร้าและชำระเงิน เราต้องช็อปทุกสิ่งทุกอย่างผ่านแอป Shopgenix นะคะ เข้ามาใน Lazada อ่ะดูไว้แล้ว เข้ามาแล้วนะคะ เสร็จนะคะ ก็จะเอากระเป๋า ที่เป็นกระเป๋าสะพายผู้หญิงนะคะ เลื่อนขึ้นนะคะ ปิ๊งตัวนี้ไว้เลยกดฟึบนะคะ ชอบสีน้ำตาล เพิ่มลงตะกร้า กดเข้าไปดูในตะกร้าข้างบนนะคะ กดคลิกนะคะ เสร็จนะคะ กดชำระเงิน ชื่อที่อยู่เอาชื่อเรานะคะ Naphaya นะคะ กดชำระเงิน โอเค กด วิธีชำระเงินกดปลายทาง อ่ะ กดชำระเงินปลายทางนะคะ แล้วก็กดยืนยันเลือก
คุณก็คิดอีกมุมที่ว่าเออมันต้องมันต้องอัปเกรดขึ้นไปถูกไหมคะ
แล้วก็กดเนี่ยปลายทางไหมชำระเงินปลายทาง เรากดเลือกวิธีการชำระเงินกดตรงช่องนี้เสร็จแล้วก็กดชำระเงินปลายทาง เสร็จแล้วก็สั่งซื้อ
ถ้าเราทำหลักสูตรการศึกษาแล้วเราคิดจะเหมือนเดิมนะ เด็กรุ่นโน้นกับรุ่นนี้เรียนไม่เหมือนกันนะ มันไม่ใช่นะ
แล้วก็ดูคำสั่งซื้อกดข้างบนนะคะ ดูคำสั่งซื้อกดข้างบน
คุยกันต่อคุยกันต่อนะคะพักกันแป๊บนึงนะคะ
เนี่ยค่ะ ดูรายละเอียดนะคะ ยอดรวมค่าส่ง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทนะคะ